วันนี้วันสุดท้ายเนอะเป็นวันที่ห้าคืนที่ห้านะคะก็พี่ว่าน้องคงดีใจและพี่ก็รับรู้ได้ว่าน้องน้อง,องพี่คิดว่าน้องคงจะรับรู้ได้จากหัวใจทุกคนที่ตั้งใจมาหาทุกๆวันนะคะแล้วโดวยส่วนตัวคือเหมือนที่ทุกคนรู้อะคะ่ะคือออเขาะจะเป็นคนที่จะถามทุกคนว่ารักไหมรักไหมรักมแม่รักผมไหมพ่อรักผมไหมอะไรประมาณนี้กับครอบครัวพี่ตลอดเวลาแล้ววันนี้ คนนั้นจะรักผมไหมคนนั้นจะรู้สึกยังไงกับผมบ้างเขาจะเป็นคนที่แพร่ทุกคนมากๆนะคะแล้ววันนี้ทำทุกๆวันเนี่ยทำให้ทุกคนเชื่อได้เลยว่าอขอโทษค่ะท,ทุกๆวันเนี่ยพี่หอมคงได้รับรู้จากหัวใจของเขาที่เขามองลงมาะคะ่ะว่า ทุกคนมาด้วยใจแล้วก็มาด้วยหัวใจพร้อมที่จะมาส่งอ๋อมแล้วก็สร้างให้อ๋อมเห็นว่าทุกคนรักอ๋อมมากๆนะจริงจที่ผ่านมาที่คุณตาได้สงสัยกับคำถามนะครับว่ารักถึงไหมทุกคนรักถึงไหมเราเคยสงสัยได้เคยถามพี่อ๋อมไหมว่าทำไมถึงเราต้องทำดีไม่เคยถามเพราะตลอดเวลาไม่รู้คือที่รู้จักอ๋อมมาประมาณ10กว่าปีแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ตั้งแต่สนิทกันเรื่องแรกตัง้งแต่เรื่องวันนี้ที่รอคอยที่อ๋อมเล่นนะคะ่ะแล้วก็ ตอนนั้นก็ยังเป็นพี่เป็นน้องอยู่แล้วก็แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันกลายมาเป็นพ่อเป็นแม่เป็นแฟมิลี่เป็นลูกตอ่อตั้งแต่ตอนที่ขับมอเตอร์ไซค์หลายๆคนคงจําได้อะคะ่ะในช็อปแมนก็จะมีแก๊งมอเตอร์ไซค์กันเราก็เริ่มผูก 40, พันกันมาตั้งแต่ตนั้นแล้วก็ไปมาหาสู่ตลอดเวลาเงี้ยเมื่อคืนพี่ก็คุยกับเอมี่ตลอดเวลาว่าเมื่อคืนก็เลยกออกมาคุยนะทุกวันพี่จะคุยกับอ๋อมตลอดอ่ะฮะที่วัดที่บ้านก็คุยกลับไปก็คุย นั่งก็คุยเมื่อคืนก็คุยด้วยตลอดพี่ก็เชื่อว่ามันน้องคงไม่เหงาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ความผูกพันเมื่อคืนก็ยังคุยกับพี่เอมี่อยู่เลยว่าแกเป็นคนที่ฉันรักที่สุดนะเออแล้วก็เป็นลูกที่พี่รักที่สุดคือทุกคนชอบทุกคนเนี่ยจะในกลุ่มอะค่ะทุกคนจะบอกว่าเป็นลูกพ่อเป็นลูกพี่เตอร์มีแกคนเดียวแหละเป็นลูกฉันก็คือออกมามันจะถ้าใครเข้าไปดูในไอจีพี่ค่ะวันนั้นพี่นั่งรือไอจีพี่ก็จะมีแต่คําว่าแกเป็นลูกชายที่ฉันรักมากที่สุด แล้วก็ห่วงที่สุดแล้วเป็นลูกชายที่ดื้อที่สุดแล้วก็และฉันก็รู้ว่าอ๋อมเป็นคนที่รักพี่ที่สุดเหมือนกันมันก็เลยเลยรู้สึกว่าพี่คือเขาเขาต้องการความรักอะค่ะอ,อจริงๆเราพี่เชื่อมั่นว่าทุกวันนี้ตอนเนี้ยทุกคนรู้ได้พี่ว่ามันไม่ได้สายเกินไปที่จะมาบอกรักเขาทุกวันพี่เชื่อมันอาจจะเป็นคําพูดติดปากน้องก็ได้นะว่าแบบเออรักไหมรักไหมอะไรประมาณเนี้ยค่ะ ให้ดูนะเอ็นดูเพราะพี่เชื่อมั่นว่าในออออหัวใจของเขาก่อนหน้านี้จนถึงทุกวันนี้เนี่ยเขาก็รับรููได้ว่ามีแต่คนรักเขาจริงๆถ้าไม่รักเขาเนี่ยคนจะมาถึงขนาดนี้แฟนคลับจะมาขนาดนี้แล้วก็เวลาไปไหนทุกคนก็จะชวนเขาไปอย่างครอบครัวพี่อะค่ะเวลาไปไหนก็จะมีอ๋องมี๋อมอ,อยู่ตลอดในส่วนตเขาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวพี่เขาคือแฟมนลี่พี่บอกเว่ารู้สึกได้ว่าขเขารักู ที่เ่ที่มาสิงเราี่ใช่ค่ะเราสัมผัสได้บ้างวันแรกวันแรกพี่ก็คุยกับเขาอ่าฮะคือแต่บอกว่าไม่ต้องมานะไม่เป็นไรแต่พี่ก็สัมผัสได้อาจจะสัมผัสได้นะว่าเขามาโดยโดยส่วนตัวนะคิดว่าแบบคือเกาะหน้านี้ก็ไม่ได้บอกคุณแม่ว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นให้เรียกอะไรประมาณนี้พอคิดว่ามันยังไม่ถึงเวลาพราะทุกครั้งที่เจอหน้า๋อมพราวออกไปทำบุญหรือพาไปไหนเนี่ย ก็จะแกลุกไปทําบุญแกรุ้ไปทําบุญไปลาบที่บ้านขอโทษค่ะไปชวนไปจากที่บ้านไปรับถึงบ้านน่ะคือต้องรับถึงบ้านออกวันนี้ต้องออกไปทําบุญเนะวันนี้ต้องทําแบบนี้พี่ก็จะกระตุ้นตลอดเวลาแล้วน้องก็จะแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะก็จะไปตามอะค่ะหลังๆนี้เแล้วก็พี่เชื่อว่าเขารับรู้ได้อย่างวันที่สองนี้ยค่ะก็น้องก็รับรู้ได้ ว,วันที่สามก็รับรู้ได้อาหาเมื่อวานอนแล้วก็อย่างวันนี้น่าจะโอเคแล้วจริงงที่ <c oughs> เราพูดคุยกับพี่อ๋อมาจับไปแล้วเราจะพูดยังไงเหมือนว่าทิ้งท้ายยังไงหรือว่าไม่ต้องเป็นห่วงพี่ก็คุยว่าไม่ต้องเป็นห่วงนะทุกทุกอย่างที่เดินบอกคุณแม่ว่าคุณแม่ไม่ต้องห่วงนะยังไงแบบถึงอ๋อมไปแล้วเราก็ยังเป็นแบบแฟมิลี่เดียวกันอยู่โดยเฉพาะดาริยาพี่ก็บอกน้องว่าแบบ ยังไงอยู่ก็มีไออยู่ตลอดเวลาตั้งแต่วันที่ยายเจอ,อยูจนถึงวันนี้หรือว่าไม่มีออมแล้วเขาก็คือ<ะ>ดาราก็คือแฟมิลี่ของพีด้วยเช่นเดียวกันอย่างต,ตอนนี้เนี่ยครอบครัวเนี่ยเขาทุกคนพีพีออกจากทะคะพีกัดอันหันแล้วไม่ได้สั่งเสียอะไรไว้สัมผัสกคเป็นนี้ได้คุยกันยังไงบ้างแผนอะไรึงยังไงบ้างหมายถึงครอบครัวกับออมเ <c oughs> นะี่ยอันนี้ไม่ได้คุยเรื่องใดๆเพราะาในอนาคตนะคะเชื่อว่าทาง ขอให้เป็นเรื่องของครอบครัวคุณอมด<อ>ีกว่าอาฮะในส่วนของต้าสปอร์ตก็คงได้พูดได้ว่าคือครอบครัวคุณอมกับครอบครัวต้าอย่างไงก็ถึงไม่มีคุณอมแล้วคือเราก็ยังเป็นแฟมิลี่เดียวกันก็บอกคุณแม่บอกทุกคนในครอบครัวว่ามีอะไรให้ต้าช่วยเหลือได้ก็เต็มที่เหมือนกันเพราะอมก็คือส่วนหนึ่งของครอบครัวต้าเหมือนกันที่ผ่านมาเขาเป็นห่วงอะไรกหมครับว่าเขามีความอะไรที่สุดว่าอยากให้ต้าเป็นแลหรือพูดกับหมือน ก็คือเขาเป็นคนเหมือนที่ทุกคนบอกค่ะอ๋อมจะเป็นคนไม่ค่อยบอกไม่เคยออกวนใครไม่อยากเออใช่อ๋อมเป็นคนที่ไม่ชอบรบกวนใครเป็นคนที่เกรงใจแล้วก็เป็นคนที่เออเป็นคนน่ารักจริงๆพี่จะบอกว่าวันเนี้ยที่ตั้งใจจะมาแล้วก็ให้สัาค่ะเนี่ยพี่จะบอกว่าพี่อยากให้ถ้าพูดถึงองการแสดงนะขอพูดหน่อยได้ไหม่ะคือแบบ ั้งแต่พี่ทํางานมา20กว่าปีในวงการและเป็นผู้จับละครมาพี่เชื่อมั่นว่าอ๋อมเป็นนักแสดงที่ดีมากๆตรงต่อเวลานั่งอ่านบทแม้กระทั่งวันที่เขาถ่ายละครเรื่องเสือสังฟ้าถึงแม้เขาจะแบบหนักขนาดไหนเขาก็สู้ต่อเขาสู้ด้วยตลอดเวลา,า,าแล้วก็ไม่เคยบน่นไม่เคยที่จะละเลยหน้าที่ในการทํางานของเขาเขามีความรับผิดชอบพี่เชื่อมั่นว่าอ๋อมจะเป็นแบบอย่าง อ,อมคือตัวอย่างของนักแสดงที่ดี อีกท่านหนึ่งในวงการบันเทิงทางาระอ,องหวังาปวดนแกแต่เขาเนี่ยอยากทำงานตรงนี้เราให้กำลังใจเขาได้ยังไงบ้างก็ให้กำลังใจค่ะเราก็คุยกันแล้วว่าเออเขาก็สัญญานะว่าแบบเออเดี๋ยวละครเรื่องหน้าเพราะแต่แรกในในรอยสายค่ะจะเป็นออมเล่นด้วยอ่าฮะแล้วก็แบบเออไม่เป็นไรละการเลยประมาณนี้ก็เดี๋ยวขอรอเรื่องหน้าละการแล้วก็สัญญากันดิบดีเลยว่าแบบเรื่องหน้านะเดี๋ยวจะมาเล่นให้พี่เป็นพระเอกเรื่องหน้าเราก็คุยกันแล้วเราก็แพลนกันแล้วว่าแบบเรื่องหน้าถ้าไม่ใช่แกเราใครจะเล่น แกเป็นลูกฉันฉันไม่ให้ลูกฉันเล่นฉันจะให้ใครเล่น lever. แล้วก็คุยกันอยู่ตลอดเวลาทางเรื่องงาน,งงงานแล้วก็เรื่องสุขภาพต่างๆวันล่าสุดก่อนวันที่อ๋อมเสียแต่ก็เพิ่งทราบมาจากตั้งตาว่าคือออกมาเขาอยู่บ้านแล้วเขาก็แบบชอบดูคอนเสิร์ตเขาก็จะโทรมาตลอดว่าแม่มีคอนเสิร์ตที่ <c oughs> ไหนเ็าผมไปด้วย hmm. หรืออย่างเงี้ยค่ะเออก็ล่าสุดวันตัดไฟตานม้างวันที่อ๋อมเสียตั้งตาก็โทรหาอ๋อมว่าไปดูไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็แบบไม่ได้ไม่เขาเรียกไม่ได้รับโทรศัพท์แล้วน้องก็ไปวันนั้น พอดีก, mm hmm. ก็เสียดายก็ดูแทนออมจากนี้ในฐานะที่ท mm hmm. ี่หอมเราเราเป็นแม่เราจะทำอะไรเพื่อลูกหรือว่าจะต้องอะไรยังไงก็คับก่อนอื่นพี่ขอขอบคุณทุกคนจริงๆขอบคุณนักข่าวทุกคนขอเป็นตัวแทนแล้วกันเนอะขอขอบคุณนักข่าวทุกคนจริงๆค่ะแล้วก็ขอขอบคุณแฟนคลับขอบคุณทุกคนที่มาร่วมงานที่มาให้เกียรติ๋อมอในวันสุดท้ายของเขาซึ่ง ซึ่งเขาเหมือนเขาไม่เคยพูดอะไรกับใครอะค่ะว่าเขารู้สึกยังไงเขามีความรู้สึกเขาเจ็บเขาปวดเขาสู้แค่ไหนจนถึงวันนี้พี่เชื่อมั่นว่าทุกคนออมรับรู้ได้ว่าทุกคนรักออมมากจริงๆรลูกรู้ได้ยังว่าทุกคนรักรักเขามากขนาดนี้และพี่ว่าเขาคงยิ้มแล้วก็คงมีความสุขที่ทุกคนรักเขามากขนาดนี้แต่ว่าถ้าเขามองลงมา ที่เชื่อมั่นว่าเขาเห็นจริงๆค่ะว่าทุกคนมาด้วยใจมาด้วยอยากมาลาน้องแล้วก็มาส่งมาทำบุญให้น้องอ่าฮะให้น้องไปสู่สัมาเภพที่ดีแต่รว่ามูลความที่คนนำมามอบให้ทำให้เราได้หายพี่เชื่อว่าอ๋อไม่มีอะไรห่วงแล้วอ่าฮะพี่คิดว่านะคะน้องไม่ไม่ไม่มีห่วงอะไรแล้วใดๆแล้วเพราะว่าทุกๆอย่างพี่เชื่อมั่นว่า มันมันโอเคทุกอย่างแล้วทุกอย่างน้องก็จัดการเรียบร้อยก่อนที่คือน้องมีการจัดการทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้วอย่างหลังว่าตะวนะไป้อาไรหรือเปเตรียมสะดวกต้องไปน้อยที่ไหนยังไงมีแอนด์แหรือว่าอย่างอันนี้เดี๋ยวขออนุญาตให้ทางบ้านละกันนะคะเพราะว่าอาจจะไม่ได้ไกลามากเนื่องจากคุณพ่อท่านอ่าฮะคุณพ่อท่านเดินทางไกลไม่ค่อยได้เมื่อกี้คุยกับคุณแม่ ที่ยังขอไม่พูดสถานที่ละกันก็คงใกล้ๆเพราะว่ายังไม่ได้คอนเฟิร์มที่แน่นอนเดี๋ยวถ้าเป็นข่าวไปแล้วเดี๋ยวถ้ามีอะไรที่ผิดสถานที่คลาดเคลื่อนเดี๋ยวจะไม่ให้เกี่ยวกับทางบ้านแต่เมื่อกี้ได้คุยคุณแม่แล้วอาจจะเป็นใกล้ๆเพราะว่าด้วยการเดินทางของคุณพ่อด้วยค่ะได้ค่ะที่ด้านซ้ายหนึ่งเป็พอมาเขาจะจัดงานแต่งเลย เรื่องนี้พี่ขออนุญ,ญาตจริงๆในส่วนตัวพี่ละกัญญนนะคะพี่ขออนุญ,ญาตให้เป็นเรื่องของของของ,ของทางครอบครัวละกันเนอะพี่ขออนุญ,ญาตจริงๆเพราะว่าในส่วนตัวทั้งอมทั้งดาเรียพี่รักทั้งคู่เลยแล้วดาเรียก็เป็นเป็นน้องพี่อีกคนที่พี่รักมากเช่นเดียวก,กันก็คือลูกสาวพี่อีกคนอมเป็นลูกชายดาเรียก็เป็นลูกสาวพี่พี่ขออนุญ,ญาตให้เรื่องนี้เป็นเรื่องส่วนตัวละกันเพราะว่าคือน้องก็ไม่ได้อยากจะ เรียกว่าอะไรอะขออนุญ,ญาตให้เป็นเรื่องส่วนตัวของน้องแล้วกันเนอะอขออนุญ,ญาตจริงๆไม่โกรธนะคะขออนุญ,ญาตจริงจริงขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบพี่แม่